สวัสดีครับท่านฟังครับกับผมดรชาลอกลับมา คุยกับผมนะครับเรื่องราวของสาระกฎหมายที่ นะมีความเคลื่อนไหวในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับประเด็นเรื่องของกฎหมายที่น่าสนใจ นะฮะเช่นเดิมนะร่วมดูในช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังทางด้านของแฟนรายการที่สนับสนุนสติ๊กเกอร์รายเดือนด้วยนะฮะขอบคุณไปอย่างสูงเช่นเดียวกัน ขอบคุณไปยังทางด้านของน้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน และก็ ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปภายใต้แบรนด์ของไร่ดรชา พบกันแน่นอนนะฮะ ตอนบริษัทกรนะครับ พบกันแน่นอนนะครับเรื่องของการ ชิมมะขามแช่อิ่มจากแบรนด์ไร่ดรชาสองร้อยกิโลเท่านั้นผมบอกเลยนะฮะใครช้าเนี่ยฮะ <laughs> ไม่ทัน <laughs> นะเพราะคนมารับปันผลสหกรณ์เป็นหมื่นนะฮะเป็นหมื่นคนแต่มีแค่สองร้อยกิโลเท่านั้นท่านลองคิดดูเนี่ยถ้าคนหนึ่งหยิบไปสองกิโลสามกิโลนะโอ้โหท่านเลย <laughs> ไม่ถึงมือนะ อ่ะ มันมีประเด็นเรื่องน่าสนใจก็คือเรื่องของกรณีที่ คุณครูอนุบาลกับเด็ก กลายเป็นประเด็นที่ฮอตอิชชู และประเด็นที่จะต้องติดตามกันว่า จะแก้ไขปัญหากันอย่างไร มาดูท่าทีอย่างหนึ่งของหน่วยงานองค์กรอิสระก็คือกสมหรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับก็มีมติ นะครับหยิบยกกรณีเรื่องของกรณีครูทำร้ายร่างกายเด็ก ขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็มีการเสนอชงชงที่จะให้รัฐบาลนั้นมีการแก้ไขกฎหมาย เช่นเดียวกันเห็นไหม เป็นการคุยเรื่องของกฎหมายนะ วันนี้นะครับต้องบอกเมื่อวานนะครับวันที่สามสิบกันยายนนะครับก็นางประกายรัตน์ ต้นธีระวงศ์ซึ่งเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำหน้าที่แทน คณะกรรมการสิทธินะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตามที่กสม.นะได้ติดตามและมีข้อห่วงใยกังวลกรณีเรื่องของบุคลากรของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์มีพฤติกรรมกระทำรุนแรงต่อเด็กนักเรียนซึ่ง ปรากฏในหน้าสื่อ และเป็นที่โจษจันในวงกว้างของสังคมและประเทศไทย คือต้องคุยนิดนิดหนึ่งคือท่านเจ้าของโรงเรียนครับโรงเรียนอนุบาล ผู้ปกครองเนี่ยเขายอมที่จะทุ่มทุนหรือหาเงิน ค่าเทอมโรงแรง เพื่อส่งลูกหลานไปเรียน เขาก็หวังว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยจะได้อุปถัมภ์ค้ำจูหรือจะดูแลบุตรหลานของเขาค่าเทอมก็แพง คือเรายอมเสียนะฮะผมก็มีลูกทั้งสามคนนะอย่างน้องปลอดลูกชายของตัวก็ส่งเข้า ที่ ทุ่งเศรษฐีเนสเซอรี่เขาดูแลดี นะครับพอมีข่าวมาปั๊บนี่นะฮะเขาเรียกประชุมครูคุณครูเลย นะครับเพื่อชี้แจงว่า อาชีพเรื่องของเนอร์เซอรี่ อนุบาลอะไรทั้งหลายเนี่ย คนที่มาทำหน้าที่ต้องเป็นคนที่ใจเย็นมาก เย็นสุดๆนะเพราะเด็กเนี่ยเข้าใจว่าเด็กไหม เด็กกระจองงอเด็กร้องเด็กหลายคนนะครับร้องนะครับคือ คุณต้องใจเย็นมากนะคุณถ้าคุณรับสถานการณ์ได้คุณเห็นแก่เงินเนี่ย คุณอย่าทำหน่อยนี้กว่า และโรงเรียนเองก็ต้องคัดเลือกแล้วก็สอดส่องพฤติกรรมของ เอ่อ คุณครูเช่นเดียวกัน นะครับว่าครูคนใดมีปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาในที่ทำงานปัญหากับเด็กอะไรหรือไม่อย่างไร นะครับเพื่อไม่ให้เกิดมีกรณีที่เป็นเหมือนกับที่อื่นแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าที่ ทุ่งเศรษฐีเนสเซอรี่นั้นจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เพราะเจ้าของ เป็น เจ้าที่ตำรวจแล้วเด็กที่ไปเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุตรหลานของตำรวจอยู่แล้ว ดังนั้นเราเชื่อว่า เหมือนส่ง ลูกเราไปอยู่กับตำรวจ ดังนั้นไม่มีแน่นอนผมผมเชื่อผมการันตีและก็ได้สัมผัสมาแล้วนะครับเชื่อว่า ทุ่งเศรษฐีเนสเซอรี่นั้นเป็นที่ ยกนิ้วให้เลยนะครับเรื่องของการดูแลใจใส่ นะครับเด็กนักเรียนนะครับ อ่ะ เอ่อเรื่องนี้นะครับก็มีประเด็นที่หลังจากที่กมส.เองก็ ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตาม ควบดูแลเรื่องของสังเกตการณ์ นะครับเรื่องของการเข้าร้องเรียนของกลุ่มผู้ปกครองต่อผู้บริหารโรงเรียนณโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งกสม.เองนะครับในการประชุมด้านของการคุ้มครองและมาตรฐานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนครั้งที่ ยี่สิบสามทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ สามสิบ กันยายน ปีนี้นะฮะ ก็มีการพิจารณาเรื่องดังกล่าวและก็รับทราบข้อเท็จจริงอ่านรับฟังในเบื้องต้นได้ว่า มีนักเรียนถูกทำร้าย นะครับถูกกระทำความรุนแรงในสถานศึกษาจริง ผมต้องเน้นเสียงจริง <laughs> ก็จริง <laughs> ทางด้านของนางประกายรัตน์เองก็บอกว่ารัฐธรรมนูญ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสามเนี่ยนะ ได้บัญญัติว่า นะครับรัฐพึงให้ความช่วยเหลือแก่เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและคุ้มครองป้องกันมิให้บุคคลดังกล่าวถูกใช้ความรุนแรงหรือปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ประกอบกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กหรือ Convention on the Right of the Child นะฮะ ก็ ประเทศไทยก็เป็นภาคีและมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตาม ข้อ สิบเก้า กำหนดให้รัฐภาคีดำเนินมาตรการทั้งปวงในการ ที่จะคุ้มครองเด็กจากความรุนแรงทางทางร่างกายและทางจิตใจ การทำร้ายหรือการ กระทำอันมิชอบจะกระทำไม่ได้ ประกอบกับมาตรา สามสิบเจ็ด นะครับในข้อกไก่กำหนดให้รัฐภาคีประกันว่าจะไม่มีเด็กคนใดได้รับการทรมานหรือถูกปฏิบัติหรือ ลงโทษอื่นที่โหดร้าย ขณะที่พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังให้การคุ้มครองเด็กและ เด็กปฐมวัยให้อยู่รอดปลอดภัยและพ้นจากการถูกล่อลวงละเมิด ไม่ว่าทางใด อ้าว มีทั้งอนุสัญญา มีทั้งรัฐธรรมนูญ มีทั้งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก มีทั้งพระราชบัญญัติพัฒนาการเด็กปฐมวัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นแน่นอน ข้อกฎหมายสนับสนุนส่งเสริมให้กับทางด้านของกมสนั้นดำเนินการได้เต็มที่แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐเองนะครับก็อย่านิ่งเฉย นะครับนิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะครับเข้ามาดูแลสอดส่อง นะครับผ่านไปยังโรงเรียนทั้งโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนที่มีเรื่องของเด็กปฐมวัย และเด็กเยาวชนนะครับสอดส่องเรื่องของพฤติกรรมอย่างนี้ด้วย และ คุณครูผู้ดูแล นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชน โรงเรียนรัฐเนี่ย ควรที่จะได้ มีเงินสนับสนุน นะครับ อย่างเพียงพอระดับหนึ่ง นะเพราะคนที่มาดูแลเด็กเนี่ย เขาต้องทุ่มเวทุ่ม ทุ่มเทสละเวลานะฮะคุณจะแวบไปแวบมาขาย แอมเวย์ ขายอะไรขายประกันขายอะไรระหว่างทำงานด้วยนี่ไม่ได้เลยนะ ดังนั้นน่าสนใจคือ เอ่อค่าเทอมถ้าแพงนะแต่ว่าลูก ได้รับการดูแลให้ได้การอบรมเนี่ยแล้วก็มีความปลอดภัยเนี่ยพ่อแม่ยอมไหมยอม ผมก็ยอม แต่ถ้าส่งไปนะฮะ ถูกถือว่าถูกนะฮะแต่ว่าโภชนาการไม่ดีการสอนปัญหาที่เกิดขึ้นสภาพโรงเรียนสภาพแวดล้อมไม่ดีถามว่า เรายังอยากจะส่งลูกไหม นะลูกเรานี่จะมีคุณภาพไหมถ้าเข้าเรียนไหม อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองนั้นต้องชั่งใจเช่นเดียวกันนะถ้าค่าเพิ่มแพง นะเทอมหนึ่งครับอย่างโรงเรียนบางโรงเรียนโรงเรียนรัฐนี่นะห้าหกหมื่นนะครับหรือเป็นแสนเนี่ย ถามว่าเขาก็ถ้าเขามี มีปัจจัยอ่ะเขาอยากส่งไหมเขาก็อยากส่งแต่ถ้าไม่มีปัจจัยก็ต้องเลือกมาที่โรงเรียนที่ระดับนะครับถูกลง นะแต่ว่า ทางเลือกทั้งหลายมันก็ จะถูกจำกัดลงเช่นเดียวกันอันนี้เราเข้าใจ นะครับดังนั้นแต่เราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราส่งบุตรหลานไปแล้วเนี่ย เชื่อว่าโรงเรียนเนี่ย คงจะเอาใจใส่ และก็ดูแลบุตรหลานเราแทนเราในช่วงที่เราต้องไปทำงาน นะเด็กก็ต้องเข้าโรงเรียนหรือเข้าเนอร์เซอรี่นะครับเพื่อ ฝากในการที่ช่วยเลี้ยงดูแทนเรานะนั่นก็ฝากฝากด้วยนะครับเช่นเดียวกัน ดังนั้น เมื่อ กฎหมายนะฮะมันมีให้รองรับให้กับทางด้านของกมส.นะครับเมื่อปรากฏว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่สอดคล้องต่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับและอนุสัญญาสิทธิเด็ก และกฎหมายภายในประเทศทั้งกรณีที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น อีกไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาระดับใดกสม.จึงมีมติเห็นชอบหยิบยกกรณีบุคคลของโรงเรียนกระทำความรุนแรงต่อเด็ก นะครับและนักเรียนขึ้นมาตรวจสอบและก็ศึกษาตามอำนาจหน้าที่ตามมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บ สาม ประกอบกับมาตรา สามสิบสาม แห่ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงจัดทำข้อ เสนอแนะหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในเชิงระบบ และเสนอต่อรัฐสภาและก็ครม.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป โอเคดีครับกสม.ดีมากขยับนิดหนึ่ง นะฮะขยับให้ตัวเองนั้นมีบทบาทสำคัญนิดหนึ่งนะ โอเคนะครับร่วมดูเน็ตช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา จนเร็วเกินไปนะครับขอบคุณไปยังแฟนรายการที่สนับสนุนสติกเกอร์รายเดือนด้วยนะครับขอบคุณไปยัง น้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาและขอบคุณไปยังเกษตรแปรรูปภายใต้แบรนด์ของไร่ดรชาพบกันอย่างแน่นอนนะครับวันปันผลสหกรณ์สองร้อยกิโลเท่านั้นนะครับวันนี้กระผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประโคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมดรชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำใครรอ สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา